สวัสดีนะคะ วันนี้มาขอโชคลาภเด็ดๆ ปู่ฤาษีเมตตาความฝัน งวด 16 กันยายน 2565 นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภร่ำรวยความดีนะคะ ส่วนโชคลาภความฝันปู่ฤาษีเดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังนะคะ มาพิจารณาแปลโชคลาภไปด้วยกันนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 13 กันยายน 2565 นะคะ วันนี้มะลิมากราบนมัสการปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ FC บอกว่าถ่ายปู่ย่าท่าเสด็จให้ชัดๆหน่อย ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ จะได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ จัดให้ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มีอะไรหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะมะลิจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังงวด 16 กันยายน 2565 นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยด้วยคุณความดีนะคะ มั่งมีโชคลาภทุกท่านนะคะ ชมบารมีปู่ย่าไปด้วยนะคะ ฟังไปด้วยสำหรับความฝันปู่ฤาษีนะคะ ท่านผู้ชมฟังดีๆนะคะ ความฝันปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล 16 กันยายน 2565 นะคะ ขอให้เป็นโชคลาภนะคะ ปู่ฤาษีท่านฝันว่า ปู่ฤาษีท่านฝันนะคะ ฝันเห็นหมูตัวสีดำตายแล้วฟื้นนะคะ ฝันเห็นหมูตัวสีดำตายแล้วฟื้นนะคะ อันนี้เป็นความฝันปู่นะคะปู่ฝันว่าหมูตายแล้วฟื้นหนอนตัวใหญ่เต็มตัวเลยนะคะ หมูตายแล้วฟื้นหนอนตัวใหญ่เต็มตัวหมูเลยนะคะ อันนี้เป็นความฝันปู่ฤาษีนะคะ ท่านผู้ชมแปลเป็นโชคลาภตัวไหนเนาะพิจารณาช่วยกันนะคะ แบ่งปันตัวเลขโชคลาภคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ฝันนะคะท่านฝันเห็นหมูตายแล้วฟื้นนะคะ และมีหนอนตัวใหญ่ ๆ เต็มตัวหมูนะคะ ตายแล้วฟื้นเลยนะคะ ความฝันนี้แปลกมากนะคะท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชมมาช่วยกันนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นโชคนะคะ อันนี้ก็คือความฝันปู่นะคะ วันนี้มะลิก็ได้มากราบปู่ฤาษีนะคะ แต่ว่าปู่ท่านรับแขกอยู่นะคะ ตอนนี้ปู่ท่านรับแขกอยู่มะลิก็เลยสอบถามความฝันปู่นะคะ ปู่ท่านก็เมตตาเล่าให้ฟังนะคะ การที่จะมาถ่ายปู่ท่านนะคะมะลิก็ต้องรอนานนะคะ ก็เลยขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะสำหรับโชคลาภงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเงียบนะคะ <laughs> เป็นธรรมดานะคะท่านผู้ชม ขออนุญาตในงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ท่านให้เลขทะเบียนรถ 7705 นะคะ ท่านบอกว่ามีโยมคนที่อยู่วัดฝันเห็นรถเก๋งที่จอดอยู่วัดนะคะ ปู่ท่านก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ เลขป้ายทะเบียน 7705 นะคะ <laughs> แต่เป็นคนที่มาวัดฝันนะคะ ฝันเห็นรถเก๋งนะคะ ปู่ท่านก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ เลขป้ายทะเบียนรถสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเงียบนะคะ <laughs> เป็นธรรมดานะคะท่านผู้ชม ไม่แน่นะคะท่านผู้ชม 7705 เป็นเลขสวยนะคะ อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ไม่แน่เหมือนกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ก็มีสตินะคะท่านผู้ชมอย่าไปอะไรมากมายนะคะ ปู่ท่านก็เคยบอกแล้วนะคะ อย่าไปอะไรมากมายกับตัวเลขนะคะ ก็ขอขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ